สวัสดีครับ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับผมเดชากร ในรายการวิเคราะห์ราคาคริปโต หนึ่ง นาทีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องไปกันเร็วๆสักนิดหนึ่งนะครับ เรียกว่าข่าวอาจจะยังไม่มาตอนนี้หรือบางทีเนี่ยเราก็ละเว้นข่าวไว้เพราะราคากำลังวิ่ง เดี๋ยวราคาจะมารองรับเองนะฮะ เริ่มมาที่ตัวแรกนะครับ ตัวซิลิก้านะครับ ซิลิก้าเนี่ยจะเป็น หนึ่งในรูปแบบนะครับที่เราจะเรียกหรือผมจะเรียกว่า เป็นรูปแบบ pattern ที่สองของราคานะ ถ้าใครได้ฟังมานา เดี๋ยวมานาก็จะแก้เสียงให้นะครับคุณผู้ชม มานาจะต่างซิลิก้าตรงที่มานาถ้ายกตัวอย่างคือมานาเข้าไปอย่างนี้แล้ว ไปยังไงนะครับ คือมานาเนี่ย high เดิมเนี่ยเขาทำจุดสูงสุดไปเรียบร้อยแล้ว high ในรูปแบบที่หนึ่งครับสำหรับภาษาของผมตอนนี้นะครับ คือไปดวงจันทร์กันแล้วแหละ ทีนี้จะตามเขาไปกับเขาเนี่ยก็ต้องมีหลักคิดอย่างหนึ่ง นะทีนี้ตัวที่กำลังวิ่งอย่างที่สองตัวประเภทอย่างเงี้ยคือเขากำลังทะลุเส้นแนวโน้มขาลงที่กดเข้ามาโดยตลอดนะตอนนี้ราคากำลังไล่ซื้อกันเห็นไหมข่าวดีไม่ดีไม่รู้แต่ถ้าเงินเข้าไล่กันซื้อราคามันก็วิ่งนะครับนั่นคือรูปแบบที่สองนี่จำไว้ก่อนนะครับใช้คลิปนี้อธิบายสักนิดหนึ่ง รูปแบบที่สามคือราคาไม่วิ่งเลย นะครับเราจะเล่นรูปแบบไหนนะครับสำหรับภาษาเทรดเดอร์นะเทรดเดอร์จะไม่เล่นรูปแบบ sideway แบบนี้เพราะไม่ได้อะไร เขาจะเล่นตัวกำลังวิ่งวิ่งนะครับวิ่งที่หนึ่งเนี่ยวิ่งแดงๆ high นี้ high นี้เห็นไหมมานาเอยแซนเอยนะครับ เพราะฉะนั้นมานาซิลิก้าตอนนี้มันเป็นรูปแบบที่สองที่เขานะ ตอนนี้ปรับตัวทะลุกรอบแนวโน้มขาลงมาแล้ว มี high เดิมนะครับที่เราจะไปขายลดความเสี่ยงกันอยู่ที่ แปดจุดสี่ห้า นะครับแต่ตอนนี้ถ้าตามสัญญาณคือถืออย่างเดียวนะครับแล้วก็เบรกขึ้นมาแล้วเขาจะมาเจอกลุ่มแนวต้านที่จะทดสอบเนี่ยประมาณโซนนี้ก่อนครับคุณผู้ชมเมื่อเราขยายภาพไปก็จะได้เป็นแบบนี้นะจะได้ดูกันชัดๆนะครับ โอเคนะกลุ่มดังกล่าวเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ถ้าทะลุขึ้นไปได้จะพาตัวซิลิก้าไปไกลเลยทีเดียวนะครับตั้งแต่ สี่จุดสอง นะครับ สี่จุดสี่ห้า หรือแม้กระทั่ง สี่จุดเจ็ด ตามลำดับเขาอาจจะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับและอาจจะมีขายลดความเสี่ยงนะครับแล้วการย่อตรงนี้แหละเทรดเดอร์บางคนก็จะพิจารณาเข้าอีกรอบหนึ่งนะครับถ้าคุณเป็นคุณสามารถขายตรงนี้ออกก่อนได้แล้วย่อลงมาค่อยมารับใหม่อย่างเช่นแถวๆสัก สามจุดเจ็ด นะครับ สี่ หรือกระทั่งเส้นค่าเฉลี่ยร้อยวันอยู่ที่นะฮะประมาณสัก สามจุดสามหก แต่ถ้าคุณยังไม่ทันดูราคายังไม่คล่องนะครับคุณถือตามสัญญาณแล้วพาไปขายข้างบนเส้นสัญญาณตัดอาจจะชิงขายก่อนก็ได้ หรือนะครับพอเข้าใกล้โซนประมาณเจ็ดขึ้นไปอย่างเช่นแปดบาท สี่สิบห้าสตางค์หรือเก้าบาทอาจจะพิจารณาขายลดความเสี่ยงถ้ามีสัญญาณการกลับตัวให้เห็นหลังจากนี้ครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง